วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรองเท้ากันนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เป็นหนังนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีคราบสกปรก ทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดรองเท้าเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ผลงานของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคราบสกปรก แล้วก็หนังนี่จะแจ่มขึ้นไหม เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าหนังนะคะ ลูกค้า สะอาดหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ หนังใสขึ้น เชือกรองเท้าสะอาดขึ้น ข้างในข้างนอกสะอาดหมดเลยนะคะ ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ